สวัสดีครับ
เออ
ผม นัมจูฮยอก ครับ
Wonderful. So this is our very first brand ambassador for Central Chitlom. Wonderful. And we have a very small, small questions to ask him today.
네, 일단 센트럴 칠롬의 ambassador로서 태국에 방문을 했는데요. 많은 분들이 공항에서부터 이렇게 반겨주셔서 정말 기분이 좋고 또 설레는 기분을 느끼고 있습니다. 네.
ก่อนอื่นนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับคือแฟนๆชาวไทยแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยต้อนรับผมอบอุ่นมากๆตั้งแต่ที่สนามบินนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ครั้งนี้ได้มาประเทศไทยในฐานะ brand ambassador ของเซ็นทรัลชิดลมค่ะ
ผมรักคุณครับ
โอ้โห
Yeah.
กรี๊ดมากๆ
คิดถึงมากครับ
คิดถึงมากๆครับ
อยากฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
다시 한번 듣고 싶어 하시는 분들이 많으셔가지고 다시 한 번만 부탁드려도 될까요?
ผมรักคุณครับคิดถึงมากครับ
โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้นะคะทาง PR ของเซ็นทรัลชิดลมอัดไว้แล้ว เป็นเสียงต้อนรับทุกเช้า ผมรักคุณครับนะคะ เวลาที่ทุกท่านเข้ามาที่นี่ค่ะ เชิญคำถามสุดท้ายค่ะคุณลุง
คำถามสุดท้ายนะครับ ในฐานะ brand ambassador ของแรกของ Central ชิดลม อยากบอกอะไรถึงคนไทยและทั่วโลกบ้างไหมครับ
네, 센트럴 칠롬의 ambassador로서 많은 사랑 부탁드리겠습니다. 감사합니다.
วันนี้ผมในฐานะ brand ambassador คนแรกของเซ็นทรัลชิดลมผมก็อยากจะฝากเซ็นทรัลชิดลมไว้กับทุกๆคนอย่าลืมให้ความรักเยอะๆกับเซ็นทรัลชิดลมนะคะ
ชิดลมค่ะ เชิญบนเวทีค่ะ
โอ้ ออร่ามาอย่างแรงนะฮะ
Ladies and gentlemen, the first brand ambassador of Central Chitlom, Mr. NamJooHyuk.
Yes.
และในโอกาสต่อไปนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารดังรายนามต่อไปนี้ ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพจน์จิราธิวัฒน์ประธานกรรมการบริหารกลุ่ม Central Executive Chairman and CEO of Central Group ขอเรียนเชิญดรประสานไตรรัตน์วรกุล คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย The Governor of the Tourism Authority of Thailand คุณปริน
Yes, absolutely. We're going to have a wonderful toast. It's going to be fantastic. Big celebration. Commemorate this very, very special moment.
Ladies and gentlemen, please kindly have the champagnes in your hands ready for the toast. อีกสักครู่จะเป็นการเฉลิมฉลองอย่างเป็นทางการของการเปิดตัว The Store of Bangkok ค่ะ
It's going to be a moment to remember.
Now, ladies and gentlemen, it's time you have been waiting for. If you're ready, please kindly join us in counting down from five.
Five.